สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับมาสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 13 มีนาคม 2565 นะครับโหก็ ลุ้นกันจนนาทีสุดท้ายเลยนะครับ กว่าจะได้ประตูชัยในเกมนี้ก็เชลซีครับเปิดบ้านเอาชนะเฉือนไปครับ เฉือนนิวคาสเซิลไป1-0นะครับ จากประตูชัย ในภาพแล้วคายฮาแวร์ตซ์นับนาทีที่ 89 ครับ เกือบ คือใกล้จะจบเกมเต็มทีแล้วนะครับใน ช่วงครึ่งหลังนะ เพราะว่าครึ่งแรกเนี่ยต้องยอมรับว่า พูดตามตรงนะครับว่ามันอึดอัดอะนะครับ แบบทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะ ลำบากลำบนเจาะเข้าไปก็ยากนิดนึงอะนะครับ ก็เลย ครึ่งแรกเนี่ยยังทำอะไรไม่ได้แล้วนิวคาสเซิลก็มาแบบ มี สวนกลับบ้างอะไรบ้าง แบบมีลุ้นทำประตูอะไรต่างๆ แต่ว่า คือยังดีที่ว่าบางทีจังหวะเขาแบบ ตกม้าตายเอง บางทีก็พลาดเอง บางทีก็คือทำสวยแต่ว่า ช่วงจบสกอร์เนี่ยปิดสกอร์อะไรเงี้ยเขาทำอาจจะค่อนข้างที่จะยังไม่เฉียบขาดเท่าไหร่สำหรับนิวคาสเซิลก็เลย ครึ่งหลังเนี่ย ตอนแรกพอจบครึ่งแรกไปเนี่ยด้วยรูปเกมนะครับ คือเราก็มีลุ้นนะจังหวะ ทั้งแนวรุกของเราคือโอกาสยิงอ่ะนะครับ ผมก็มีจังหวะต่างๆนะทั้งแนวรุกของเราทั้งไคฮาเวสทั้งเมสันเมาส์อะไรพวกเนี้ยนะครับ ผมวันนี้กองเต้ขึ้นไปเป็นเกมรุกเลยครับ วันนี้คือเขาไม่ได้มีบทบาทเกมรับเลยนะสำหรับกองเต้นะคือขึ้นบนเลย นะครับ แล้วก็ วันนี้ไคฮาเวสต้องยอมรับตามตรงนะในครึ่งแรกเนี่ยเล่นลำบากมากครับ โดนแดนเบิร์นกับ ฟาเบียนชาหรือจามาลาเซอร์เนี่ย คือตามไคฮาเวสเลยโดยเฉพาะแดนเบิร์นนะแล้วก็มีจังหวะปะทะหนักๆในเกมทีนึงอะที่ ไคฮาเวส คือ เช็ค VR เช็คใบแดงเลยนะครับ ผมเป็นจังหวะที่ขึ้นมงแย่งมงกลางอากาศนะครับ แต่ว่าแบบมือกลางแล้วแบบ แดนเบิร์นไปโดนศอกอะนะครับ ผมก็เลยคืออย่างในครึ่งหลังถ้าใครดูถ่ายทอดสดครับ ก็มีรอย ปูดบวมนะตรง หน้าผากด้านขวาของแดนเบิร์นนะครับวันเนี้ยแล้วก็ ไอ้จังหวะเสียประตูในครึ่งหลังเนี่ยเขาผิดหวังกับตัวเองลงไปนอนเลยนะเพราะว่าปิดฮาเวสดีมาตลอดทั้งเกมครับมาพลาดจังหวะนั้นนะครับผมนะจังหวะช่วงท้ายเกมแค่จังหวะครั้งเดียวครับที่ ปล่อยให้ไคฮาเวสหลุดเข้าไปแล้วก็จิ้มด้วยซ้ายอ่ะเอาบอลลงแล้วก็จิ้มเลยนะครับผมสวนตัวดูรับก้าเข้าไปนะครับ ก็เลย เป็นประตูชัยไปในเกมนี้คือโดยรวมเนี่ยคือรูปเกมอย่างที่บอกนะคือครึ่งแรกเนี่ยมันจะเป็นลักษณะว่าเชลซีบุกโอเคบุกบ้างอะไรบ้าง นิวคาสเซิลอย่างที่ผมบอกไปในช่วง before the match ก็คือเขาจะเล่นบอล direct เยอะครับคือแบบบอลเปิดขึ้นไปข้างหน้าอะไรบ่อยขึ้นอ่ะคือได้คือข้างหลังเนี่ยพอกองหลังเขาเห็น แนวรุกของเขาขยับปุ๊บเขาเปิดเลยเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดนะครับเป็นแบบนี้เขาไม่ค่อยแบบทำเกม open play ลักษณะว่าต่อบอลขึ้นไปไม่ค่อยมีครับ คือใช้ความสามารถทางริมเส้นนะครับผมแล้วก็ใช้ ร่างกายอันเป็นประโยชน์ของคริสวูดในการเก็บบอลข้างหน้าอะไรประมาณนี้ครับก็เลย เป็นจุดเด่นของเขาอะสำหรับนิวคาสเซิลในเกมนี้นะครับผมก็เลย เหมือนตอนแรกเนี่ยเขาไม่ได้จัด 4-3-3 เลยนะครับวันนี้เล่นหลัง3 3-4-3 เลยนะครับแบบข้างหน้าเนี่ยอาเมรอนจาคอบเมอร์ฟี่และคริสวูดเลยตรงกลางชอนลองสตาฟบรูโน่เกมาเรสนะครับผมแล้วแบบ บางที รัสเซลฟาเบนชาก็ขึ้นมาบางทีนะแต่ว่าตอนจัดแผงเนี่ยคือจะมารัสเซลมันยืนอยู่ตรงกลางนะครับ นะแล้วแบบ แล้วทางมากิโยแมตทาเกตก็ยืนวิงเป็นวิงแบ็กอะนะครับ นะ คือแบบ3-4-3ใช่ครับคือเกมาเรสกับชอลองสตาฟอยู่ตรงกลางแล้วก็วิงแบ็กขวามากิโยแล้วก็วิงแบ็กซ้ายเป็นแมตทาเกตนะครับส่วนกองหลัง3คน มีฟาเบียนชาจะมารัสเซลแล้วก็แดนเบิร์นนะครับ นะเขาจัดแผนนี้ทุกทีเล่น 4-3-3 นะครับแต่ว่า วันนี้เปลี่ยนแผนนะครับเหมือน เอ็ดดี้ฮาวเลือกที่จะใช้ความสด ไล่บีบเชลซีวันนี้ครึ่งแรกโดนบีบตลอดเลยครับคือบอลอยู่ข้างหลังเยอะนะครับอยู่กับจอร์จินโญ่คริสเตนเซนชาโลบานะครับชาโลบาวันนี้โชคดีนะวันนี้ไม่โดนทั้ง จุดโทษแล้วก็ ไม่โดนจังหวะแบบ ที่เขาทำฟาวล์อะไรต่างๆแล้วเนี่ยคือเหมือนรอดตัวไปจริงๆนะสำหรับทาง เทโวชาโลบาจังหวะที่ทำจาคอบเมอร์ฟี่ล้มในกรอบเขตโทษที่ดึงกันไปนะครับอย่างที่ผู้บรรยายที่เขาบอกนะครับว่าถ้าเขาล้มด้านหลังไปบางทีอาจจะเป็นลูกจุดโทษไปเลยนะครับผมอาจจะมีน้ำหนักที่ให้จุดโทษไปนะครับแต่ว่า จาคอบเมอร์ฟี่เขาพุ่งล้มไปข้างหน้าแทนก็เลยคือเหมือนกับว่าแบบเหมือนพุ่งล้มเอาฟาวล์นะครับก็เลยไม่ได้ไปครับใน ช่วงครึ่งหลังนะครับผมที่ เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับส่วนครึ่งหลังในเชลซีเนี่ยลูกเกมที่บอกนะครึ่งแรกเนี่ยไม่มีอะไรมากครับจริงๆคือเชลซีมันตันหมดเลย ขึ้นไปทางไหนวันนี้ซีเยตจะเปิดริมเส้นก็ไม่ได้นะครับเปิดแล้วก็ติดนู่นติดนี่จะเลี้ยงหนีผ่านก็โดนลุม 2-3 คนคือเพสหนักเลยนะครับคือ เชลซีได้ของบอลปุ๊บบีบ2คนตลอดสำหรับนิวคาสเซิลก็เลยครึ่งแรกจบไปด้วยสกอร์ 0-0 นะครับผมคือ จังหวะบางครั้งก็ล้ำหน้าเตะมุมมาก็ได้ลุ้นโหม่งแต่ก็ไม่ตรงกรอบบ้างอะไรบ้างนะครับ ส่วนข้างหลังนะครับลงเล่นมาเนี่ยผมเข้าใจนะตอนแรกเนี่ยเข้าใจเลยว่าแบบ ผมว่าทูเคิลต้องเปลี่ยนนะครับเมื่อไคฮาวเวสโดน กองหลังของทางนิวคาสเซิลเล่นแบบนี้นะครับคือแบบประกบติดเลย นะครับทำให้เวลาลงมาล้วงบอลหรือ เวลาเพื่อนเปิดแล้วก็โฉบมาเอาบอลเนี่ยลำบากมากครับสำหรับไคฮาวเวสก็เลย ผมอยากจะให้แบบทูเคิลส่งลูคาคูลงมาแบบคิดในใจนะลูคาคูกับโควาเซนต้องลงมานะครับ คืออย่างน้อยเนี่ยลูคาคูเอามายืนค้ำให้ รัสเซลชอยเบนชาแดนเบิร์นต้อง คล้ายๆแบบขยับมาประกบแบบสลับกันมาประกบนะครับแล้วก็ให้คายฮาวเวสเนี่ยมันมีอิสระขึ้นนะครับผมเชียร์อย่างนั้นเลยแต่ว่าก็ไปเปลี่ยนในช่วงประมาณนาทีสัก63เลยนะครับผมคือเหลือเวลา25นาทีก่อนจบเกมนะครับก่อนจบครึ่งหลัง นะครับก็ยังดีนะที่เปลี่ยนค่อนข้างเร็วนะทุกทีนึกว่าจะเปลี่ยนสักนาที75อะไรประมาณนี้70เนี่ยแต่ พอ60นาทีผ่านไปนะครับผมมือทูเคิลเปลี่ยนเลยเอาลูคาคูลงมาแทน แวร์เนอร์นะครับผมแล้วก็โควาซิชแทนเมสันเมาส์ที่วันนี้อาจจะดูเงียบๆไปนะครับ แล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่ได้ลุ้นก็คือ ในครึ่งหลังนะครับโอกาสเนี่ยพอสมควรเลยเชลซีโอกาสที่ผมจำได้นะก็คือซีเยตเปิดเข้ามาคือวันเนี้ย คือผมดูแล้วแบบถ้าซีเยตได้เปิดแล้วแบบมันผ่านบล็อกของนิวคาสเซิลมาได้อะผมคิดว่ายังไงมันได้ลุ้นอะในกรอบเขตโทษ แต่วันนี้เปิดติดแต่ไอ้จังหวะช่วงประมาณ สักนาที65 70ประมาณราวๆนี้นะครับซีเยตเปิดผ่านมาได้แล้วทีนี้คายฮาวเวิร์ดโฉบมาหม่งครับแบบแม่ตรงตัวครับคือหม่งไปตรงตัวดูรับก้าพอดีเลยนะครับผมก็เลย อดลุ้นไปอีกลูกนึงก็คือ รู้สึกจะเป็นคิดเตนเส้นนะเปิด แบบเปิดยาวขึ้นมาเลยแล้วแวร์เนอร์หลุดกับดักล้ำหน้าไปได้แต่เขาเลือกที่จะพักบอลด้วยเข่าบอลก็เลยแรงไปนู่นเลยครับถึงดูรับก้าคือ ไม่ได้ลุ้นเลยนะครับ น่าเสียดายมากสำหรับติโมแวร์เนอร์นะครับผมวันนี้ ถ้าวันเนี้ยเขายิงได้ถ้าพักบอลได้อย่างน้อยมันก็แบบ คือผมเห็นใจเขามากแค่นั้นนะเพราะว่า มันก็มีแฟนเชลซีบางกลุ่มที่เขาไม่ชอบอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมก็คือแบบคือเขาเป็นนักเตะเชลซีไม่ชอบมันก็ไม่ชอบก็โอเคไม่เป็นไรนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะ ว่าเขาด่าเสียหายจนแบบ เขาไม่ใช่นักเตะเชลซีอ่ะผมพูดอย่างนี้เลยนะบางกลุ่มนะครับ ผมได้ยินกับหูเลยอ่ะบางทีเขาชอบพูดประมาณว่าแบบ ผมไม่เอ่ยนามแล้วกันว่าเป็นใครที่แบบเล่นแบบเนี้ย ง่ายๆเลยตัวอย่างคือเกมที่แล้วเลยครับไปตามดูนะว่าใครพูดนะครับ เขาจะไม่ค่อยบอกแล้วเขาก็จะบอกว่าเขามีแฟนคลับ ไอ้แฟนคลับที่เชียร์เนี่ยผมไม่ได้เป็นแฟนคลับ ติโมแวร์เนอร์อยู่แล้วนะแต่ว่าคือด้วยความเห็นใจเขาเข้าใจไหมแบบ เดี๋ยวก็ล้ำหน้าเดี๋ยวจับบอลพลาดเดี๋ยวไอ้นู่นเดี๋ยวไอ้นี่อะไรเงี้ยบางทีจังหวะจะได้ยิงกับติดบล็อกบางทีก็เสียหลักอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่ตัวแวร์เนอร์เขาแบบตอนที่อยู่ไลป์ซิกอะคือแบบมันเจอแต่ปัญหานะครับก็ไม่อยากให้เขากดดันด้วยนะครับผมนะไม่อยากจะ แบบ อะไรกับเขามากนะครับแต่ว่า บางเกมที่เขาไม่ดีก็ว่าไปตามนั้นแต่แบบ ยังคล้ายๆหมกมุ่นอยู่ว่า เนี่ยเขามีแฟนคลับเขานะแล้วแบบอย่าไปว่าเขาเดี๋ยวทัวร์ลงอะไรประมาณนี้ มันไม่จำเป็นต้องพูดขนาดนั้นก็ได้นะครับนะ คือ ถึงแม้ผมไม่ได้แบบว่าจะเข้าข้างแวร์เนอร์อะไรขนาดนั้นแต่แบบถึงว่าคือเห็นใจเขา ใช้คำว่าเห็นใจน่าจะเข้าใจนะครับเห็นใจเขา นะครับ คือเขาก็พยายาม ที่แฟนคลับเขามีเนี่ยก็คือเขาความขยันเขาอะนะครับวิ่งแบบบางทีเขาก็ก้มหน้าก้มตาเล่น โอกาสลงสนามก็แทบจะน้อยแต่เขาก็ไม่ได้มีอะไรมาบ่นออกสื่อบ่นว่าไม่ค่อยได้โอกาสลงอะไรอย่างเงี้ยเขาก้มหน้าก้มตาเล่นตามหน้าที่เข้าไปแต่แบบ ก็มีแฟนบอลอีกกลุ่มนึงก็ที่เขา มองว่าดึงแวร์เนอร์เพื่อมาเล่นกองหน้าแต่ แวร์เนอร์เพื่อมายืนแบบคล้ายๆแบบมาเล่นเชื่อเพื่อหาพื้นที่ มันอยู่ที่สไตล์เขาคงมองสไตล์ไม่เป็นอ่ะเขาคงมองประเภทนักเตะอย่างแวร์เนอร์ไม่เป็นผมมองอย่างนั้นนะก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะครับผมก็เข้าใจคำว่าแบบเขาไม่เข้าใจอ่ะ ประเภทของนักเตะนะครับนะ ก็ฝากเอาไว้นะครับคือแบบ ไม่ได้แบบไป อะไรอะไรแวร์เนอร์อะไรขนาดนั้นแบบคือเห็นใจเขาดีกว่านะครับผมก็คือแบบอ่ะ มันคือมันไม่ได้ให้ทำยังไงอ่ะนะครับผมแล้วก็ คือเขาเป็นประเภทกองหน้าที่ไม่ได้เป็นแบบกองหน้าเป้ายืนแบบด็อกบาร์ เข้าใจไหมครับนะ เข้าใจใช่ไหม เขาเป็นคนที่หาพื้นที่เหมือนค่าฮาแวร์ตแหละครับแต่ว่าเขาจะเป็นสาย speed อ่ะ ต้องมีกองหน้าที่เขาเล่นร่วมด้วยกันอ่ะถึงจะทำได้ดี นะครับแต่ติโมแวร์เนอร์ก็เห็นใจเขาก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปก็อ่ะตามนั้นนะครับผมก็ไม่ว่าอะไรต่อนะครับแต่วันนี้คือเสียดายเขาแทนเขาที่ ลูกนั้นน่ะโอกาสทองมาแล้วแต่ทำไม่ได้นะครับ แล้วเชลซีก็เปลี่ยนอีกครับคือ เหลือ10นาทีสุดท้ายใครทาง ทูเคิลเขาแบบ ส่งไพ่สุดท้ายลงมาเลยนะครับผมก็เสี่ยงไปเลยนะครับผมก็ถอดมาลองซาออกไปเลยนะครับผมส่งคริสเตียนบูลิสิลงมาคือเติมเกมรุกเข้าไปยัดเข้าไปนะครับผมนะ คือก็เสี่ยงไปเลยถ้า แพ้ก็คือแพ้นะครับผมนะเสมอก็ไม่พออะไรประมาณนี้นะครับผมสุดท้ายก็ มาได้จริงๆนะครับผมก็คือเชลซีก็พยายามทำเกมทางนิวคาสเซิลก็หาจังหวะลูกเตะมุม set play พยายามโจมตีเชลซีแบบนี้นะครับผมมีลูกนึงที่เขาเปิดมาเสาไกลแล้วได้โหม่งแต่เบาก็เมนดี้เซฟได้นะครับผม แล้วก็มาถึงนาทีที่เชลซีได้ประตูครับนาทีที่89นะครับเป็นจังหวะที่ รูดิเกอร์กับจอร์จินโญ่สองบอลกันนะครับผมแล้วก็สุดท้าย จอร์จินโญ่เป็นคนเปิดบอลเข้าไป นานๆจะได้เห็นทีนะครับผมอยากให้ ถ้าเขาแบบ อยากจะให้ผมพอใจชื่นชอบเขาบ้างในส่วนของจอร์จินโญ่คือมีลูกแบบนี้บ้างครับไอ้ลูกที่แบบเปิด killer pass อย่างเงี้ย มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่อ่ะเปิดบางทีก็ไม่ค่อยแม่น มีอยู่ท้ายเกมอยู่ทีนึงที่เชลซีครองบอลก็อยู่ด้านขวาแล้วเขาเปิดไปไหนก็ไม่รู้อ่ะเปิดเลยออกหลังไปเลยไปตามดูครับไปดูไฮไลท์ได้ ใครที่ สามารถหาดูได้เต็มเกมไปดูครับมันจะได้บอกว่าเฮ้ยคุณไม่แฟร์กับจอร์จินโญ่นี่หว่าว่า ไปดูดิ ให้คุณไปดูไม่ใช่มานั่งต่อล้อต่อเถียงเพราะว่า ผลงานในสนามคือมันภาพที่ส่งผลให้เห็นครับไม่ใช่มานั่งพูดว่าเอ้ยจอร์จินโญ่เขาเป็นสไตล์แบบ เป็นคนคุมเกมนะเป็นคนคุมจังหวะ เชลซี คือฟุตบอลเล่นเพื่อคุมจังหวะใช่ไหมครับนะ คือแบบฟุตบอล ถ้าคุณจะต้องการประตูหรือได้รับชัยชนะเนี่ยคือแค่คุมเกมเหรอ ยืนแค่แปะบอลแปะไม้แค่นี้เหรอ มันก็ต้องมีอาวุธบ้างครับแบบเปิดยาวอย่างเงี้ยอย่างลูกวันเนี้ยที่ทำให้คายฮาวเวิร์ดยิงได้ เล่นบ้างดิ นะครับ ไอ้คุมจังหวะผมว่าไปเล่นลีกสเปนกับอิตาลีดีกว่านะครับผมไอ้พวกนั้นคือเขาเป็นแท็กติกอะกับ ลีกสเปนคือเขาเน้นเรื่อง ความสามารถ การเล่นที่สวยงามแพรวๆไม่ได้ เล่นแบบอังกฤษที่ใช้พละกำลังเข้าบอลเร็วถึงลูกถึงคนอย่างนี้ไม่ใช่ครับ มันครองบอลแป๊บเดียวหายใจ ซื่อหนึ่งก็ มาแล้วคู่แข่งมาแย่งแล้วมันไม่ได้มีให้เล่นแบบ ยืนโอ้โหแต่งบอลเหมือนการแต่งตัวนานแล้วแบบโอ้โหค่อยๆมองเอ้ยมันไม่มีใครเข้ามาเว้ยประมาณนี้มันไม่ใช่ครับฟุตบอลอังกฤษมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมก็นะครับ ก็บอกไว้นะครับนาที89นะครับจอร์จินโญ่เปิดไปแล้วก็ คายฮาวเวิร์ดนะครับโฉบขึ้นหนีทางแดนเบิร์นได้นะครับผมแล้วก็เอาบอลลงด้วยซ้ายแล้วก็ยิงเลยจิ้มบอลเข้าไปเลยนะครับ ทำคิดเลยทำเร็วเลยครับก็ยิงเลยนะครับส่วนตัวดูรับเข้าไปนำ1-0ก็ สะใจมากเลยนะครับผมนะที่ยิงเข้าไปมันกดดันมันอึดอัดจริงๆนะครับผมแล้วก็สุดท้ายแล้วเชลซีก็ เอาตัวรอดไปได้นะครับผมช่วงที่เหลือทดรู้สึกจะ3หรือ4นาทีประมาณนี้นะครับก็ ทางเอ็ดดี้ฮาวเขาก็เปลี่ยนเอาเกมลุกลงมาล้วนๆแล้วไลน์เฟเซอร์กับเดไวท์เกลแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรนะเดไวท์เกลไปทำฟาวล์ด้วยนะครับผมรู้สึกทำฟาวล์จอร์จินโญ่มั้งนะครับ นะก็โดนใบเหลืองไปนะครับผมก็จบเกมไปครับทด4นาที เชลซีเอาตัวรอดแบบเฉือนได้ครับ1-0จากประตูชัยของคายฮาวเวิร์ตนาทีที่89 Man of the Match ไปเลยครับนะสำหรับคายฮาวเวิร์ต ดูรายชื่อครับที่ทูเคิลส่งมาครับมันแผนผังมันไม่เชิง 4-3-3 นะ มันน่าจะเล่นแบบ 4-1-4-1 อ่ะนะครับผมคือจอร์จินโญ่ห้อยต่ำนะครับ ชาโลบาแบ็คขวามาลองซาแบ็คซ้ายนะวันนี้เมนดี้เกือบไปนะไอ้ลูกเปิดไปอ่ะเปิด คือเมนดี้เข้าใจเขาตรงที่ว่าแบบเขาเล่นด้วยเท้าไม่ค่อยเก่งนะครับผมก็เมนดี้ลูกสาวตัวแนวรับชาโลบามาลองซาดิดิเกอร์คริสเตนเซนตรงกลางจอร์จินโญ่แล้วก็ วันนี้กองเต้คือยืนสูงเลยนะครับผมเมสันเมาส์ซีเยตฮาเวสแล้วก็ติโมแวนเนอร์นะครับวันนี้ใช้สำรองไป3คนเต็มโควต้าเลยก็ ลูกาคูแทน แวนเนอร์นะครับโควาซิชแทนเมสันเมาส์พูลิซิชแทนมาลองซานะครับ นะประมาณนี้ไปดูสถิติครับก็เชลซีครองบอลไป 73.1% และดูโอกาสครับ ยิงไป8ครั้งเองอย่างที่บอกก็คือแบบมันทำอะไรมันอึดอัดมันยุ่งยากครับมันยากไปหมดเลยนะครับ ครึ่งแรกเนี่ย โอกาสยิงน้อยมากนะครับผมแต่ครึ่งหลังเนี่ยมีโอกาสนะครับ พอสมควรเลยนะครับก็เลย ยิง โอกาสยิง8ครั้งเข้ากรอบ3นะครับสัมผัสบอลไป744ครั้งเข้า ผ่านบอลไป561ครั้ง ดูออฟไซด์ครับนิวคาสเซิลเยอะกว่าด้วยนะโอ้โหน่าแปลกใจครับคอร์เนอร์ไป7ครั้งนะครับออฟไซด์ไป3 4ใบเหลืองเลยนะครับเชลซีก็ไล่ไปเลยครับคายฮาวเวิร์ตช่วงท้ายครึ่งแรกที่ จังหวะกระโดดมง ขึ้นมงกับแดนเบิร์นแล้วศอกไปโดนหน้าเอานะครับไปโดนหน้าผากแดนเบิร์นนะครับแล้วก็ฮาคิมซีเยตนะครับฟาวแบบงงๆนะครับริมเส้นแล้วก็โควาซิชลูดิเกอร์นะครับโดนไปใบเหลืองนะครับ4ใบโอเคประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันใหม่ไปตามลุ้นตามเชียร์กันใหม่ในช่วงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะกลางสัปดาห์นี้จะบุกไปเยือนลิวนะครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับ ช่วง AfterTheMatch ยังไงก่อนจากไปฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ช่วง AfterTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ